ทักทายสบายดีจ้า จนเหย้า
สบายดี สบายดี
12 โมง 40 นาที
สำเร็จ
สำเร็จแล้วค่ะ
เหลือแต่มัด สบายดี
สาวหลัง
เมื่อย เมื่อย
หาด้ามเกี่ยว เรียบร้อย
100%
บ่ายโมง 40 41 นี่แหละ
คันข่อยบ่มานี่บ่ได้ซ้ำเด้
แม่นแม่น โอ้ย คันหลังบ่มานี่ยอมแล้วนี่นะ ยันบ่ายพุ้นละ
เว้านำพ่อใหญ่กองแพง
โอ้ย แล้วเบิ่งข้าวขี้ละลายน่ะ ใส่อยู่ไวๆ อยู่ คันข้าวงามคือทั้งลุ่มน่ะแล้วแหละ เกาะภาพสองภาพสาม อันนี้ที่ละอันเหงาตัดตัดตัด เฮ้ย เออ เหงาละห่วงก็มี ทักทาย FC อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน อยู่หน้าบ่าวแพงพี่น้อง หน้าบ้าน สวัสดีจ้า พี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศเด้อ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน เหย้า
นี่เบิ่งว่าเฮือนเขามันไปเบิด มันยังบ่ได้ มันเหลือแต่แถวนี่เด้ นี่เห็นกอง โอ้ย เดี๋ยวกองเขา
เรียบร้อย โอ้ย หอมต้มไก่เด้
เป็นแนวใด เอิ้นเขาที่เขาได้ คือเขาบ่ได้
ผู้ไปตึกแฮตั้งแต่ดำนาอยู่ลุ่ม
จัก แต่เกี่ยวเขา
ปานนั้นยังอ้าวกว้างสิได้จงได้จ้ำ โอ้ย ตอนนี้ยังบ่ขึ้นมาแต่ตึกแฮ เฒ่าแพง
หัวจะใส่หัวข่า หัวข่ากะหั่นลงหอมกุ๊บ
เออ ฟาดเถอะหอมกุ๊บ ว่าหยังกะอยากได้ตอนนี้
พอดีบ่หมากเดือน่ะ คือบ่มีซะเฮ้ย
ฮะ มี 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 มี
ในนี่ได้
มีพอได้กิน มีพอได้กินอยู่
เฮ้ย จะมาห่อนกระดอกกระเดี่ย เมื่อย
ฝนสิมาอีกเด้อเฮ้ยเฮาอะ
ฝนนานี่
อุณหภูมิในร่างกายเฮาซั่น
แม่น
เก็บโลด
เบิ่งหน้า เก็บโลด ป้า อู้ โอ้ย หน้าจน ตาก็คือสิปิดดิ ผู้เฮ้ย หน้าจ้าเฮ้ย ล้าง หน้าตัวเด้ตัวผู้บุกหลายมาเทียบกันด้วย
โอ้ย
ป้า
ไปเบิ่งในรูปอันนั้นเพิ่นเด้เนาะ
โอ้ย ทักทายสบายดียามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນເດີ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ. ທັກທາຍ FC ຢູ່ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ຜູ້ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າຢູ່ຝັ່ງໄທ ສະຫວັດດີຈ້າ. ມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນຫຍິບຜ້າ ເກັບພາບໄວ້ຈັກໜ່ອຍ <laughs> ເກັບພາບໄວ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມ. ເມື່ອວານນີ້ກ່ຽວເຂົ້າບ່າວແພງ ສຳເລັດເສັດສິ້ນ. ພໍມາຕອນກາງຄືນ ມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ຍ ສາວຫຼັງເປັນວິ່ງເປັນວຽນ ເປັນເມື່ອຍ. ຄັນວ່າເມື່ອຍກໍບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນງ່ວງນອນນະ ເປັນງ່ວງນອນ ອາການມື້ຄືນ ຈົນໄດ້ໄປຫາໝໍ ມາບີບມາຄັ້ນເອົາກັນ ເປີ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນແດດແຮງ ແດດຮ້ອນແຮງ ພາກັນເມົາວານນີ້ ກໍເລີຍແບບຫັກໂຫມນະ ກໍຊິເອີ້ນແຫຼະ ເອີ້ນວ່າຫັກໂຫມຊະເນາະ. ໂອ້ ຫ່ຽວແຫຼະ ຄິງກໍໄດ້ ຄືຊິຢາກກິນນ້ຳກິນໃນແລ້ວລະ. ຜູ້ສາວກໍແລ່ນປົບ ຢ້ານກ້ອງ ຢ້ານໄດ້ເຂົ້າກ້ອງບໍ່ ຜູ້ສາວນີ້ ສາວປິວນີ້ ສາວປິວ ສາວຊ້ອນນີ້. ຊັກຜ້າຊັກແພນຳ ເອີຍ. ໃຄແຕ່ມີໂຕຊ່ວຍ ຄັນບໍ່ມີໂຕຊ່ວຍນີ້ພໍແຮງລະ ເຫງົາ ເພາະວ່າວຽກຫຼາຍ. ຈະຊົມເຄື່ອງປູກຢູ່ໜ້າບ້ານ ແລ້ວກໍເວົ້າເຖິງບຸນໄປນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະທານຜ້າປ່າສາມັກຄີຕອນນີ້ຫາກະໄດ້ ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ຮອດ 20 ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເມື່ອວານນີ້ ແມ່ກອງມາ ຫຼືວ່າລູກຊາຍເພິ່ນ ຄອບຄົວເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເປັນປະທານຜ້າປ່າ 500 ບາດ ກໍຄົບ 20 ຄົບ 20 ນີ້ກໍດີໃຈແຫຼະເນາະ ປ້າເມົາກໍສາທຸໂມທະນານຳ. ແຕ່ວ່າໃຜຢາກມາເພີ່ມມາເຕີມກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ອະນຸໂມທະນານຳເບິດສຸຄູ່ເບິດສຸຄົນ. ແຕ່ມື້ນີ້ກໍມີມາອີກ ກໍຄືນາງສຸຍນະ ສາວສຸຍເບົາໃຈຫັ້ນລະ ພໍດີເປັນ 21 ຄົນ 21 ຄົນລະເດີ. ຜູ້ຕໍ່ຍອດຜ້າປ່າກະ ໃຜຢາກມາຕໍ່ກໍມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊົມທາງຊ່ອງຢູທູບປ້າເມົາພີ່ນ້ອງ ອ້ອມຂ້າງອ້ອມແອວ. ປ້າເມົາກໍບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິໄປອັນເລາະກາງບ້ານ ມັນວຽກຫຼາຍ. ເຫັນແລ້ວກໍເວົ້າສູ່ຟັງ ຂ່າວສູ່ຟັງເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກຮ່ວມກໍມາຮ່ວມເນາະ ໂມ 5 ໂມ 10 ຢາກຮ່ວມບຸນ ຢາກສ້າງຢາກສານຳກັນເນາະ. ຫໍກອງຢູ່ທາງນະຄອນປາກເຊພຸ້ນລະ ບ້ານເກີດຂອງພະອາຈານຈ່ອຍ.
เครื่องปลูกของฝังก็เริ่มเหี่ยวแล้ว มันแดดเนาะ บ่าวแพงคือสิปั่นข้าวแล้วบ่ หรือจั่งใดบุ ประมาณนั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแพงก็ อันนี้ป้าเม้าหว่านละ <laughs> ปิดไว้ก่อน กินเบิดแหละ อันยังแต่อันนี้ บัดนี้หลิได้ บ่ให้ลกเด้อบัดนี้ เอาใส่แจ่วใส่ป่นกะหลิเอาเด้อ บ่ให้ลก เพราะว่ามันสิเกิดบ่ทัน หากะหว่าน อยากเหี่ยวๆ แน่ เดี๋ยวมีเวลาก่อนสิเอาอันขี้ควายมาโหยเด้อ เอามาปกอีก ปกเหง้ามันน่ะนะ เบิ่งสิพาเบิ่ง เหง้ามันฟูล่ะ มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่มันก็เลยฟู เดี๋ยวก็เอาอันขี้แกบก็ได้มาปก มีแกบก็ได้ หรือขี้ควายแบบมัน ขี้ควายแบบผงๆ หั้นนะ หัวมันสิได้ขยาย นี่งามแท้ๆ พี่น้อง เป็นขิงบ้านเฮา บ่แม่นขิงใหญ่ตามท้องตลาดได้ ขิงพื้นบ้านอันนี้ ขอขอบอกขอบใจเด้อ ขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า ขอบใจขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ พอเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ถ่ายคลิปต่อไป <laughs> หากะสิได้ถ่ายคลิปได้มื้อนี้ จนเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มัวตั้งแต่อันหยิบสิ้นหยิบแพ กะเตรียมและสิไปบุญเด้อพี่น้อง สิไปบุญผ้าป่าหั่นละเนาะ หยิบสิ้นให้ลูกค้า หยิบกางเกงให้หลาน น้องน้อยนักเรียนนี่สามมื้อเรียนติดล่ะ บ่ได้เอาเงินนำดอกพี่น้องเอ้ย หยิบฟรี หยิบให้น้องน้อยนักเรียนน่ะนะ มื้อนี้เฒ่าหาน มื้อนี้ มื้อก่อนนี่นะ เฒ่าบุญหลาย เมื่อวานนี้ จักซื่อน้องพี่สังลืมล่ะ หยิบให้ฟรีมาติดป้ายเสื้อหั้นนะ บ่ได้เอาเงินนำลูกนำหลานดอก เล็กๆ น้อยๆ ให้กำลังใจเขา คันเอาเงินเท่าใด คันเอาเงินก็ 10,000 10,000 กีบ คันแม่นเอาก็ แต่ว่าบ่ได้เอานำ โอ้ย บ่อยากงามเนาะ มันบ่คืออัน มันบ่ได้ตากแดดบ่ มันจึงบ่งาม ผักป้าเม้านี่ ลิไปนำ ขันเวลาได้นี่ เดี๋ยวสิไปตากผ้า เพราะซักผ้าไว้ ปั่นผ้าไว้อยู่ ขันเวลาพี่น้องก็เลยมายุบมาหยิบอยู่แถวนี่หน้าบ้านนี่แหละ เอาคลิปนี้ก็พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า บ่มีหยังมากมายดอกเนาะ เว้าไปนำแล้วก็เบิ่งภาพไปนำ พ้อกันคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณ ขอบอกขอบใจที่เข้าเบิ่งเข้าชมเด้อ สบายดี